สวัสดีค่ะทุกคนเมย์นะคะ วันนี้เมย์จะมาอัปเดตผลนะคะ การใช้สกินแคร์นะคะ ก็เป็นตัวนี้เลย Moody Ultility Youth Booster Serum นะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นวิตามินซีเข้มข้นของทาง MoodyBCosmetic นะคะ ที่เขาส่งมาให้เมย์ทดลองใช้นะคะ โดยตัวนี้เขาบอกว่ามีส่วนผสมของ L-ascorbic acid ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ได้รับนะคะการจดทะเบียนนะคะ จากวิทยาศาสตร์การแพทย์แล้วก็อย.เรียบร้อยนะคะ ไม่ก่อให้เกิดนะคะสารที่มีอันตรายต่อผิวนะคะ อย่างเช่นพวกไฮโดรควิโนน กรดวิตามิน A นะคะ หรือว่าสารประหลอดนะคะ เรียกว่าได้รับการตรวจสอบมาอย่างเรียบร้อยนะคะ ว่าปลอดภัยต่อผิวทุกคน แล้วก็มีตัวของอาร์บูตินอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่จะช่วยเรื่องเกี่ยวกับความกระจ่างใส แล้วก็มีส่วนผสมของบิวทลีนไกลคอลนะคะ โดยเจ้าตัวเนี้ยทางแบรนด์เขาเคลมว่าสามารถเปลี่ยนคุณได้ในหยดเดียวนะคะ ก็อยากรู้ว่าเปลี่ยนได้ไหมนะคะ เดี๋ยวเมย์จะอัปเดตแล้วกันว่าผลเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย โดยก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเมย์จะขอให้ข้อมูลเกี่ยวกับวิตามินซีก่อนละกันนะว่าความรู้เบื้องต้นของวิตามินซีที่เราควรรู้จักนะคะ มีอะไรกันบ้างนะคะ ก็อย่างแรกเนี่ยสกินแคร์เนี่ยเราจะเห็นบ่อยที่เขาจะเอาวิตามินซีมาใช้ใช่ไหม ส่วนใหญ่เขาก็จะเอามาใช้นะคะ คุณสมบัติหลักๆ คือให้ความกระจ่างใส ลดเลือนจุดด่างดำนะคะ กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน เนื่องจากว่าตัววิตามินซีนะคะ จะมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ก็จะมีคุณสมบัติช่วยเกี่ยวกับการบำรุงผิวต่างๆ นอกจากตัว L ascorbic acid ที่เราคุ้นเคยกันนะคะ ที่จะเป็นตัวสารวิตามินซีหลักที่ใช้ในสกินแคร์เนี่ย เขาก็จะมีสารอนุพันธ์วิตามินซีอื่นๆนะคะ ที่ปรับแต่งให้วิตามินซีเนี่ยมีความเสถียรมากขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้สะดวกมากขึ้น แต่ในส่วนของ L ascorbic acid นะคะ ก็ยังคงเป็นรูปแบบของวิตามินซีนะคะ ที่นิยมเอามาใช้กันมากที่สุดนะคะ ในเหล่าบรรดาสกินแคร์วิตซีต่างๆสำหรับเจ้าตัว Moody นะคะ Booster Serum ตัวนี้เขาบอกว่าเหมือนกับมีงานวิจัยที่บอกว่า วิตามินซีที่ความเข้มข้นที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะเป็นความเข้มข้นที่ดีที่สุดที่จะส่งผลแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการบำรุงผิวได้มากที่สุดนี้เขาก็เลยเคลมว่าตัวเขาเนี่ยใส่มาถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นความเข้มข้นสูงสุดที่วิตามินซี จะเหมาะสมกับสภาพผิว โดยส่วนใหญ่ในท้องตลาดนะคะ เราก็จะเห็นความเข้มข้นของวิตามินซีนะอยู่ที่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่าเขาต้องการลดความเสี่ยงของการระคายเคือง เพราะว่าปกติเนี่ยวิตามินซีเนี่ยต้องบอกก่อนว่าลักษณะที่เขาจะทำงานได้ค่อนข้างดีและเต็มประสิทธิภาพเนี่ยนะคะ มันจะอยู่ที่ พี เอช ประมาณสามหรือว่าสถานะของเขาต้องอยู่ในค่าความเป็นกรดประมาณหนึ่งนะคะที่วิตามินซีเขาถึงสามารถทำงานได้ดีนะคะเพราะฉะนั้นในสภาวะที่เป็นกรดนิดนึงเนี่ยบางทีเนี่ยหลายคนอาจจะระคายเคืองง่ายนะคะเขาเลยเลือกที่จะลดความเข้มข้นลงมานิดนึงนะคะอันนี้ก็แล้วแต่สภาพผิวของแต่ละคนว่าผิวใครแข็งแรงมากน้อยแค่ไหนนะคะรับความเข้มข้นได้มากน้อยแค่ไหนอย่างนี้สำหรับใครนะคะที่ผิวเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงหน่อยนะคะการใช้ความเข้มข้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ ถือว่ายังใช้ได้นะคะก็สิ่งที่เมย์อยากแนะนำก็คือว่าอยากให้ลอง test ก่อนที่จะลงบนผิวหน้าทั้งหมดจริงๆนะคะก็ลองตั้งจุดสัมผัสที่มันเป็นจุดผิวอ่อนๆนะคะบริเวณช่วงเอ่อเนี่ยใกล้ๆแนวกรามนะคะหรือว่าใต้ท้องแขนแบบนี้นะคะก็ถ้าเราอยากรู้ว่าเราเกิดอาการคันหรือว่าอะไรเหมือนกับเป็นผื่นแพ้อะไรไหมก็ให้ลอง test ก่อนว่าผิวเรารับไหวหรือเปล่านะคะแต่โดยส่วนตัวเมย์ใช้ความเข้มข้นเนี้ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เมย์ลองนะก็คือว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะการใช้ความเข้มข้นของวิตามินซีนะส่วนตัวเมย์แนะนำให้เริ่มจากความเข้มข้นน้อยๆก่อนนะคะลองใช้ตัว Product ที่มีความเข้มข้นน้อยๆแล้วก็ค่อยๆไล่ step ขึ้นมานะคะ test ดูว่าละผิวเราเนี่ยมีความแข็งแรงทนกับ ทนกับความเข้มข้นได้ประมาณไหนนะคะแล้วก็ค่อยๆเพิ่มไปตัว Moody กันนะคะซึ่งเขาบอกว่ามีความเข้มข้นของวิตามินซีอยู่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหลายคนอาจจะกังวลว่าใช้แล้วมันจะแสบผิวหรือเปล่ามันจะคันยิบยิบไหมคือทางแบรนด์เนี่ยเขาบอกมาว่าเขาได้สาเขาได้ปรับนะคะ พี เอช ให้ใกล้เคียงกับผิวมากที่สุดนะคะเพื่อที่จะลดอาการระคายเคืองแต่ก็ต้องบอกก่อนว่าเขาใส่ความเข้มข้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะแล้วก็ปรับ พี เอช ให้ใกล้เคียงกับผิวซึ่งอย่างที่เมย์บอกไปก่อนหน้านี้ว่าตัววิตามินซีจะสามารถทำงานได้ดีก็ต่อเมื่อ พี เอช ค่อนข้างต่ำในเมื่อว่าปรับ พี เอช ขึ้นมานิดนึงนะคะเพื่อให้ใกล้เคียงกับผิวเนี่ยประสิทธิภาพของวิตามินซีเนี่ยความเข้มข้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะทำงานได้ไม่เต็มที่ ทั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็อาจจะมีลดหลั่นลงมาบ้างแต่โดยรวมเมย์ถือว่าในเมื่อเขาใส่เริ่มต้นมาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วซึ่งก็ถือว่าเยอะถึงมันจะ drop ลงมานิดนึงนะคะก็ยังถือว่าเป็นปริมาณของวิตามินซีที่ยังเห็นผลได้อยู่และยังมี เขาเรียกอะไรอ่ะยังสามารถทำงานได้โอเคอยู่นะคะเราจะมาเข้าถึงตัวผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ก็จะมาในรูปแบบนี้ก็จะเป็นกล่องสีขาวนะคะที่จะระบุรายละเอียดเกี่ยวกับข้อมูลผลิตภัณฑ์ต่างๆวิธีการใช้นะคะโดยเจ้า Moody ตัวตัว Booster Serum ตัวนี้นะคะเขาจะมีสามขนาดก็จะมีขนาด สามมิลลิลิตร ก็จะมาเป็นแพคเกจจิ้งแบบนี้ตัวเล็กๆแบบนี้นะคะแล้วก็มี สิบห้ามิลลิลิตร ที่เป็นขนาดกลางนะคะแต่ว่าตัวนี้เมย์ไม่มีอยู่ในมือนะคะก็อีกตัวหนึ่ง และสุดท้ายก็คือเป็น สามสิบมิลลิลิตร ก็จะมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะก็จะมีทั้งหมดสามไซส์สำหรับใครอยากจะลอง test ดูก่อนว่าจะมีอาการแพ้หรือหรือไม่แพ้หรืออะไรยังไงนะคะเมย์ก็แนะนำให้ดูเป็นตัวไซส์ สามมิลลิลิตร ตัวนี้ก่อนดีกว่านะคะลองลองใช้เป็นตัวไซส์เล็กที่สุดก่อนก็ได้นะคะลอง test ดูเปิดมาหน้าตานะคะเขาก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้อันนี้เป็นสองขนาดนะคะตัว สามมิลลิลิตร กับตัว สามสิบมิลลิลิตร นะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดู packaging โดยรวมกันก่อนนะคะหลักๆเขาก็ดีไซน์มาคล้ายๆกันนะคะโดยที่ข้อดีของเจ้าตัวแพ็กเกจที่เมย์เห็นนะคะก็คือว่ามันเป็นขวดทึบนะคะซึ่งปกป้องวิตามินซี นะคะปกป้องตัวตัวตัวเซรั่มจากแสงแดดเนื่องจากว่าวิตามินซีเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะไวต่อแสงนะคะถ้าเป็นขวดใสเนี่ยจะมีผลแบบเหมือนถ้าโดนแสงเนี่ยจะทำให้วิตามินซีเนี่ยเสื่อมคุณภาพได้นะคะตัวนี้เขาก็ทำออกมาเป็นในขวดทึบแบบนี้ซึ่งอันนี้ packaging ถือว่าโอเคสำหรับ สามมิลลิลิตร นะคะก็จะเป็นเหมือนฝาที่มีจุกแบบนี้นะคะด้านในเวลาใช้ก็คือเหยาะเอานะคะก็สำหรับเมย์ถือว่า packaging ที่ใช้การเหยาะอย่างเงี้ยโอเคนะเพราะว่าหนึ่งคือควบคุมปริมาณได้แล้วก็ ลดลดความเสี่ยงของอากาศที่จะเข้าไปอ่ะเพราะว่าช่องมันค่อนข้างแคบนะคะก็จะมีแค่ตัว Product ที่จะสามารถออกมาได้นะคะถ้าเทียบกับ packaging ของตัวใหญ่ตัวนี้นะคะส่วนตัวเมย์เมย์ชอบ packaging ของตัวจากไซส์ สามมิลลิลิตร มากกว่านะเนื่องจากว่าตัวเนี้ยมันเป็น dropper โอเคมันใช้ง่ายนะคะนี่ มันเป็น dropper นะคะออกมามันก็จะคือเป็นเหมือนหลอดหยดอย่างนี้เนี่ยแหละ เหมือนในห้องแลบอะนะคะแล้วก็ แต่ตรงเนี้ยมันค่อนข้างเปิดไปหน่อย คือเขาเรียกว่าอะไรอะ บริเวณนี้นะคะมันค่อนข้างจะเปิดไปเยอะไปนิดนึงนะคะซึ่งมันทำให้เซรั่มสัมผัสตัวอากาศค่อนข้างเยอะนะคะส่วนตัวเมย์เมย์เลยจะชอบ packaging ของตัวนี้มากกว่านะคะแต่ตัวนี้ก็จะใช้ง่ายเหมือนกันก็คือเป็น dropper ที่จะใช้หยดเอานะคะก็จะมาในรูปแบบนี้โดยที่เขาบอกว่าตัว dropper เนี่ยจะมีเหมือนเป็นอุปกรณ์มาในกล่องอยู่แล้วนะคะสามารถประกอบใช้ได้เลยอะไรอย่างนี้เราจะมาดูเรื่องของเนื้อผลิตภัณฑ์กันโดยเนื้อผลิตภัณฑ์เมย์จะให้ดูจากตรงนี้แล้วกันนะคะ ผลิตภัณฑ์ก็คือจะเป็นเนื้อเซรั่มใสๆแบบนี้สีออกเหลืองอ่อนๆนะคะคือจะมีกลิ่นคล้ายส้มหรือพวกสารวิตามินซีปกติที่เราคุ้นเคยนะคะก็จะมีกลิ่นเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะก็จะสัมผัสได้ค่อนข้างไวเลยสำหรับกลิ่นสำหรับวิธีการใช้ตัว Moody Booster Serum ตัวนี้นะคะก็คือง่ายๆมากเลยก็หลังจากที่อาบน้ำมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเช็ดผิวตัวเช็ดอะไรให้แห้งนะคะหลังจากนั้นเหยาะตัวนี้เอาคะออกมาในปริมาณ หนึ่งถึงสอง หยดจากนั้น ก็แต้มนะคะ ทั่วๆผิวนะคะส่วนตัวเมย์เมย์ใช้วิธีการแตะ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 แล้วก็ลูบบ้างนิดหน่อยนะคะก็จะเริ่มที่บริเวณคางก่อน เนื่องจากว่าเมย์อยากดูว่าคือเมย์เป็นคนมีรอยสิวบริเวณคางค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นสิวค่อนข้างบ่อยให้เว้นบริเวณที่เป็นสิวนะคะก็ทาบริเวณปกติทั่วไปบริเวณแก้มนะคะแล้วก็จมูกแล้วก็หน้าผาก โดยระหว่างที่ลงเจ้าตัวบุตเซรั่มตัวนี้นะคะมันก็จะรู้สึกอุ่นๆเล็กน้อยนะคะก็เรียกว่าจะไม่ได้เกิดเหมือนกับความรู้สึกคันยิบยิบหรืออะไรนะแค่รู้สึกอุ่นๆนะซึ่งส่วนตัวเมย์ก็รู้สึกโอเคนะคะกับ feeling นี้นะก็คือใช้ในปริมาณที่ไม่เยอะเนื้อเซรั่มถือว่าซึมไวค่อนข้างเหลวนะคะจะรู้สึกเหมือนเป็น oil นิดนึงนะคะแต่ว่าไม่ได้เยอะมากไม่ได้เยิ้มนะคะก็ลงในปริมาณที่ไม่เยอะก็ถือว่าซึมเข้าผิวไปเลยนะคะจากนั้นก็ลงตามด้วยสกินแคร์ปกติที่เราใช้ประจำนะคะโดยที่สำหรับตัวนี้เมย์แนะนำให้ใช้ตอนกลางคืนตัววิตามินซีเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์นะคะไวต่อแสงเมย์ก็เลยเรียกว่าหลบมาใช้ตอนกลางคืนจะได้ผลเต็มที่มากกว่าตอนกลางวันอาจจะใช้ได้แต่ว่าก็ต้องทากันแดดนะคะทีนี้ว่าประสิทธิภาพก็อาจจะลดลงไปเมย์ก็เลือกที่จะใช้เป็นตอนกลางคืนอย่างเดียวนะคะทำเป็น night serum ของเมย์ไปนะคะก็จะลงตัวนี้แล้วก็ตามด้วยสกินแคร์ตัวอื่นๆที่เมย์ใช้ประจำสำหรับผลการใช้นะคะโดยเจ้าตัวนี้นะคะเมย์ทดลองใช้มาเป็นเวลาหนึ่งเดือนนะคะก็ใช้ทุกวันนะคะก่อนนอนปกติเมย์จะเป็นคนที่ไม่มีสิวบริเวณช่วงช่วงนี้เท่าไหร่นะคะจะมีสิวช่วงบริเวณคางแล้วก็จะมีทิ้งรอยสิวไว้ค่อนข้างเยอะเมย์ก็จะเน้นบริเวณนี้เป็นพิเศษนะคะก็จะแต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 ะลงไปส่วนตัวรู้สึกว่ารอยสิวเนี่ย ที่มันเป็นรอยบางๆนะคะมันค่อนข้างที่จะจางลงก็จะเห็นได้เห็นค่อนข้างชัดเลยแหละว่ารอยสิวบางๆมันจางลงนะคะแต่ว่ารอยสิวที่เป็นรอยใหญ่ๆเนี่ยก็ยังคงเห็นอยู่นะคะหลักๆที่สังเกตเห็นเลยคือผิวค่อนข้าง เรียบขึ้นแล้วก็ smooth ขึ้นแต่งหน้าง่ายขึ้นนะคะคือความรู้สึกคือผิวค่อนข้างเรียบแล้วก็ลื่นปกติจะไม่ปกติมันก็จะมีแบบเป็นเหมือนแห้งๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าส่วนตัวรู้สึกว่ามันเรียบขึ้นนะคะซึ่งเป็น feeling ที่โอเคเป็นความรู้สึกที่โอเคแล้วก็ประทับใจมากๆถือว่าเป็นเซรั่มวิตามินซีตัวหนึ่งนะคะที่เมย์ลองแล้วเมย์เห็นผลค่อนข้างโอเคแล้วก็ถูกใจทีเดียวนะคะสำหรับผลของการใช้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าแล้วแต่สภาพผิวของแต่ละคนด้วยนะคะขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างนะคะวิธีการใช้สภาพผิวโดยรวมนะคะอันนี้เมย์ถือว่าเมย์มาอัปเดตผลส่วนตัวที่เมย์ลองใช้แล้วรู้สึกยังไงบ้างนะคะก่อนใช้สกินแคร์ก็ยังคงแนะนำเหมือนเดิมว่าให้เพื่อนๆเลือกใช้สกินแคร์นะคะให้เหมาะสมกับผิวแล้วก็ตามสภาพผิวนะคะเมย์มารีวิวเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจแล้วก็เป็นอีกหนึ่งความเห็นนะคะที่ได้ลองผลิตภัณฑ์เจ้าตัวนี้นะคะก็ขอบคุณทาง Moody ด้วยนะคะที่ส่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาให้ทดลองนะคะโดยสำหรับราคานะคะ สามสิบมิลลิลิตร ก็จะอยู่ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะโดยที่ส่วนตัวเมย์รู้สึกว่าราคาค่อนข้างสูงแล้วก็ปริมาณค่อนข้างเยอะนะก็เทียบกับผลลัพธ์ที่ได้ก็ยังถือว่าราคาสูงไปนิดนึงนะคะส่วนตัวแนะนำว่าก่อนที่จะซื้อไซส์เนี้ย ลองให้ลองซื้อไซส์เล็กๆอย่างเงี้ยนะคะมาลองก่อนนะคะว่าเหมาะกับผิวหรือเปล่านะคะก็จะคุ้มค่านะคะสำหรับช่องทางอื่นๆนะคะที่จะติดตามนะคะเจ้าตัว Product ตัวนี้นะคะก็สามารถติดตามได้ในลิงก์ด้านล่างนี้นะคะเดี๋ยวเมย์จะขึ้นเว็บไซต์ให้นะคะว่ามีช่องทางจำหน่ายที่ไหนบ้างนะคะก็ติดตามได้ในลิงก์ข้างล่างนี้แล้วกันนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามอย่าลืมว่าสกินแคร์เป็นสิ่งที่ยังคงต้องเลือกให้เหมาะกับผิวของตนเองนะคะทดสอบอาการแพ้ก่อนใช้หาข้อมูลกันดีๆนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย